พามาดูเรื่องใกล้ๆตัวเป็นเรื่องที่จะเป็นเรื่องค่าการเดินทางเป็นของขวัญที่กระทรวงคมนาคมบอกว่าจะมอบให้กับประชาชนในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับทางคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคมนาคมบอกว่ามีแนวความคิดและก็มอบหมายให้ทางรฟมครับไปดำเนินศึกษาแนวทางในการที่จะทำให้รถไฟฟ้าที่อยู่ในการดูแลของภาครัฐเนี่ยเป็นลักษณะของการเหมาจ่าย สี่สิบ บาทตลอดวันครับโดยให้ไปศึกษาแนวทางศูนย์บริการบริหารจัดการระบบรถไฟฟ้าแบบองค์รวม เป็น Single Ownership นะครับอย่างที่บอกไปว่าทำให้รถไฟฟ้าทุกสายอยู่ภายใต้การบริหารจัดการขององค์กรเดียวเลยแล้วก็สามารถทำค่าโดยสารแบบเหมาจ่ายรายวันได้ช่วงแรกเนี่ยหมายตาเอาไว้เลยว่าจะนำร่องในโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงกับสายสีม่วงก่อนครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้เลยนะครับจนถึงสามสิบพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าโดยตามแผนเนี่ยจะขออนุมัติจากครม.ภายในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้แล้วช่วงเรื่องของปีใหม่ครับก็มีนโยบายจะลดค่าครองชีพให้เพิ่มเติมในเรื่องของค่าทางด่วนด้วยเฉพาะที่อยู่ในการดูแลของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยอันนี้มอบหมายให้ปลัดคมนาคมไปดูไปศึกษาแนวทางการทำค่าทางด่วนทุกเส้นทางในอัตราสูงสุดไม่เกินห้าสิบบาทตลอดสายอีกครั้งต่อครั้งนะครับคาดว่าน่าจะประกาศใช้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนได้ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เหมือนกันครับ